สวัสดีชาวหงส์ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวลิเวอร์พูลทุกวันแบบนี้ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลบุกมาถล่มท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันไป สี่ ประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา เปิดฉากมาครึ่งแรกนาทีที่ เก้า ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันเติมเกมลุกมาในกรอบเขตโทษแล้วจ่ายบอลย้อนมาให้จอร์แดนเฮนเดอร์สันปั่นด้วยซ้ายบอลโค้งเข้าประตูไปอย่างสวยงาม จากนั้นนาทีที่ สิบเก้า ลิเวอร์พูลหนีเป็น สองศูนย์ เมื่อจอร์แดนเฮนเดอร์สันจ่ายบอลทะลุเข้าเขตโทษฝั่งขวาให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เอียงตัวปั่นด้วยซ้ายบอลโค้งเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ถึงนาทีที่ สามสิบแปด เอเวอร์ตันไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อ สอง จากจังหวะที่ริชาร์ลิสันจ่ายบอลทะลุไปให้เดมาไลเกหลุดเข้าไปยิงลอดขาอลิสันเบเกอร์เข้าไปตรงตาข่าย จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลบุกมานำเอเวอร์ตัน สอง ประตูต่อ หนึ่ง กลับมาเล่นต่อในครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบสี่ ลิเวอร์พูลนำห่าง สามหนึ่ง เมื่อเซมัสโคแมนจับบอลไม่อยู่ โดนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ฉกบอลไปก่อนจะกระชากไปยิงอย่างสุดสวย จากนั้นนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ลิเวอร์พูลหนีไกลเป็น สี่ ประตูต่อหนึ่ง จากจังหวะที่แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันจ่ายบอลเข้าเขตโทษให้ดิโอโก้โชต้าพลิกบอลหนีผู้เล่นเอเวอร์ตันก่อนยิงแสกหน้าจอร์แดนพิกฟอร์ด ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ จบเกมลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตัน สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น สามสิบเอ็ด คะแนน รั้งอันดับที่ สาม ต่อไปตามหลังจ่าฝูงเชลซี สอง คะแนน